ค่ะพี่น้องคะกราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของทางช่องเจ๊ตู่พารวยเนาะค่ะเนาะพี่ดีเจโซเข้าเจ้าอั่น มึงพี่น้องเอ้ยเฮียนซ่านเล่ากับบ่ มีหม่องหอยสุดหอยหยังเนาะโอ้ยแต่เล็ดตน เพิ่น ขอได้เพิ่นก็มาแก้บนค่ะพี่น้องคะ แม่เอ้ยให้ผู้เพิ่น มีบุญวาสนาเห็นเด้อให้เจโซเพิ่นพาพี่พาน้องเพิ่น ขอให้เพิ่นรวยให้เพิ่นหมาน มื้อนี้เพิ่นสิขอจุดธูปบ่เจโซ
แม่น
จุดธูปเอามื้อนั้นให้ได้มื้อนั้นได้เจ็ด มื้อนั้นได้เจ็ดอันเจ็ดสี่เนาะสี่เจ็ดเจ็ดสี่ อืม เจโซแล้วสิขอมื้อนี้
มันมีเสียงเพลงเป็นหยัง
บ่ เป็นเพลงอันนี้บ่เป็นหยังดอก
เอาออกหมดเลยบ่
น้ำแดงกับน้ำเปล่าเคยให้เพิ่นหมดโลด แม่นหมดละเคยให้เพิ่นหมดโลดเอาตั้งให้เพิ่นหมดเลย สันอิ่มๆเด้อแม่เด้อขอโชคขอหมานมื้อนี้ ขอ เลขท้ายสามตัว รางวัลที่หนึ่ง ของงวดประจำ งวดวันที่หนึ่ง เดือนพฤศจิกาพศเอ้ยวันที่สิบหก เดือนพฤศจิกาพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะค่ะ พี่น้องชมยาวๆไปเลยเด้อค่ะเด้อตอนนี้เจโซเรากำลัง นั่นอยู่ เรากำลังอั่น ถวายน้ำแม่ตะเคียน
หาไปฆ่าเด้อ
คุยกันคอยลุ้นนำกัน เจโซเรากำลังนั่งขออยู่เรากำลังนั่ง พิจารณาพิจารณาอยู่ ว่าแม่เพิ่นสิให้ตัวใด กำลังเบิ่งอยู่ก็บ่อยากไปกวนเพิ่นเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ นั่นมันก็
เลขนอนบ่ได้แม่นเลขตั้ง
เลขนอนมาบ่
อืม
บ่รู้ เดี๋ยวทางคุณแล้วสักก่อน พี่น้องเห็นเป็นตัวใดเบิ่งเด้อค่ะเด้อจังหวะรอเจโซเล่า ไอ้เบิ่งตัวเลขให้อยู่ตอนนี้วันเถาะแต่ว่าตอนนี้เจตู่มามุมนี้วันเถาะ งามอย่างคักเลยเด้อพี่น้องเบิ่งวันเถาะ เจตู่ เห็นหาสามค่ะพี่น้อง เจตู่เห็นหาสาม แล้วก็รู้ว่า โอ้ยเพิ่นคือสิหิวแฮงแท้ ไปเบิ่งแหน่ ขวดน้ำล้มเลย บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเพิ่น
อืม
อยากลงหันละอยากลงให้เพิ่นแหน่ โอ้ยเพิ่นคือสิหิวแฮงเนาะ พิจารณานำกันเด้อค่ะเด้อ เลขนอนมาวะติ ใช่พาพี่น้องเพิ่นเขามาเบิ่งกันน่ะ
แม่นบ่ถูกเจ็ดสอง
นอนแนวใด
มันเห็นนอนอยู่ อืมอืมอืม
อ่ะ อ่ะจับเนี่ย ถ่ายถ่ายแล้วได้นะ เอาค่ะพี่น้อง เลขแปดห้าบ่เจหรือแปดสาม
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดบ่ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อคอยนำกัน แปดบ่ตัวแรก
หรือว่ามันสามอะ บ่ห้าใช่ห้า
หึ เจ็ดแล้วนะ
สาม
สามบ่
คิดว่าสาม
ว่า สามก็สิขีดยาวแท้
อืม เห็นจะหา บ่ตัวแรกไหม
เว้ากับพี่น้องเพิ่นแหน่เด้อนั่นเจ้า
อืม พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันสามนั่นล่ะ
ได้มาขอก็ ขอได้ เมิดทุกคนค่ะนะพี่น้องแม่ตะเคียนทองค่ะ แม่เอ้ย โอ้ของเทิงคุณ นั่นเป็นต้นนะพี่น้องเด้อค่ะ สิบบ้านซาหาบ้านลือเนาะเขาเจ้าก็ว่าอยู่นี่เนาะขอในเด้อแม่เด้อ ขอเพิ่งบุญบารมีในเด้อแม่เด้อ นี่โซ่เรากำลังนั่งนี่โซ่เรานั่งขอ ตัวใดสรุป เจ็ด แปดเจ็ดบ่
เจ้าเห็นเป็นแปดบ่ข้อยเห็นเป็นสามนี่
สามบ่ของเทิง
เออ ข้างเทิง
โอ้ เออก็แล้วแต่ผู้เบิ่งไก่เด้
เออ
ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเอานำ
เพราะมันนั่นมันเห็นเป็นจางๆอยู่ นั่นก็ห้าบ่แม่นแปด บ่สามก็ห้า
คือบ่ชัดเนาะเฮาเอาตัวที่ชัดซะ
อืม อืม
รอตัวที่สาม
เออ มันสิได้สองตัวนี่
เพิ่นให้สองตัวเฮาก็เอาสองตัวแล้ว
อืม วัดภูน้อยน้ำลือลาน
เพิ่นว่าคนมาขอ จังได้เอาธูป
อืมเพิ่นเพิ่นให้สองตัวเด้
ให้สองตัวบ่ เดี๋ยวเจ้าเบิ่งปุ่นก่อนแล้วเจ้าจังมาพี่ แม่เอ้ย โปรดภัยลูกหลานนี่เด้อแม่ผู้จบผู้งามเลย ลูกหลานเดินทางมา ตั้งแต่ไกล พี่น้องเห็นเป็นตัวใดแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้องามหลายเด้อบัดนี้บ่แม่นธรรมดาเด้อ สวยมากค่ะ อันนี้อยู่ต้นตะเคียน ค่อยเบิ่งว่าสิเข้ากันบ่กับเลขธูปเนาะค่ะเนาะ
มันคือลอยๆมาเนาะบัด
ลอยๆมาไดเนาะบัดนี้
<laughs>
งามอีหลีพี่น้องเฮ็ดให้เห็น ขยายเข้าไปเบิ่งค่ะซุ่มซุ่มขยายเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเห็นเป็นเลขใดคอมเมนต์ใต้คลิปให้เด้อค่ะเด้อ คอมเมนต์ใต้คลิปด้วย อืมเบิ่งสามโตเลยเด้อนี่เป็นสามโตเลยเด้อ
เออสิสามอยู่ดอกแต่ว่าหั้น
ว่า
หั้นคือมาน้อย
อันนี้เจ๊ตู่จะเชียร์ เป็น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 ตะเคียน อันนี้เป็นเป็นเป็นเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ เจ็ดไหลสามแกน
วัดภูน้อยงามลือลาน
ห้า สามเจ็ด พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อหาสามเจ็ดห้าตะเคียนแต่ว่าอันนี้ว่ามันเลขธูปที่เลขธูปเป็นว่าเจ๊โซ่
สร้างเรือสำคัญ
<laughs>
เพิ่นให้สองตัวนั่นล่ะ
สองตัวบอก
อืม
ฟังมันเป็น
ตัวสามบ่ชัดเจนไหม อืม ตัวสามบ่ชัดเจน
เพิ่นให้จักตัว
หรือสิเป็นหรือสิเป็นศูนย์บ่
โอ้เพิ่นให้เท่านั้น
ตัวสาม อืม แต่ว่าเนี่ย
เดี๋ยวให้เพิ่นใหม่หมดซะก่อน
อืมเพิ่นอยากให้สองตัวหนึ่งเด้เนี่ยเพิ่นว่าอย่าเอาสามเถาะ
เพิ่นว่าอย่าเอาสามเถาะ <laughs> เอาสองตัวก็พอว่าติ
อืม
ตัวที่แรกเป็นหยังหั่น
อืมข้อยเบิ่งเป็นห้าแล้ว
เจ้าเบิ่งเป็นห้าติข้อยว่ามันข้อยเห็นเป็นสามเด้
อืม อืมนี่ล่ะนี่ล่ะ บ่ห้าก็สามล่ะเพราะว่ามันเห็นแต่ปลายแต่ว่ามันมันเป็นเห็นเป็นเงาๆอยู่
อืม
อืมตัวสามมันเป็นคือจั่งตัวหนังสือเป็นสระอาไปจั่งซั้นบ่แม่นตัวเลข
ตัวสามก็สิเป็นมาซั่นตั่วเนาะ
อืม อืม
<laughs> สามเจ็ดห้าสามซะไป
อืม
เอ้า เจ้าไปเบิ่งอั่น เดี๋ยวเจ้าอั่นเฮ็ดอันนี้ก่อนแล้วเจ้าจั่งค่อยไปเบิ่งทางพู้นเดี๋ยวสิให้เบิ่ง
อืมเพิ่นให้สองตัวเพิ่นให้สองตัว
ตัวใดนั่นตัวสุดท้ายบ่มีหยัง
นั่นล่ะ เออ
คือเก้าแต่ว่าบ่เป็นบ่เป็นเก้าเนาะ
บ่บ่
อืมอืม
บ่บ่เพิ่นว่าเอาสองตัวนี่ล่ะ
อืมเอาปิดนั่นนะ กดสีแดงนั่นแหละเออ เอาพี่น้องทางนี้ได้ทางนี้ได้ตัวใดก่อน อีหยังก่อนนั่น
ข้อยเบิ่งหาได้หาเจ็ดนั่นแหล้ว
ห้าเจ็ด
อืมข้อยเบิ่ง
คอยว่าสามเจ็ด
เออเอา เป็นแนวทางล่ะเอา
<laughs> เป็นแนวทางแหล้วเนาะพี่น้องว่าตัวใดก็คอมเมนต์มาเด้อแต่ว่าเจโซเห็นเป็นห้าเจ็ด
อืม
เจตู่เห็นเป็นสามเจ็ด
อืม
เอา รวยๆกันสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะผู้ใดมักกะจัดเลขธูปแม่ตะเคียนทองเนาะ
อืม
อ่า อยู่วัดอีหยังเฮ้อนี่เฮ้อเฮาลืมอ่านเบิ่ง
วัดวัดวัดป่าบ้านขวาว
วัดป่าบ้านขวาว
อืมว้ายเห็นบ่น่ะ
นั่นเห็น
มันโอ๊ยพอแล้วว่าซั่น
โอ้เพิ่นให้แล้วพ่อแล้ว
ม่วนม่วนแล้วเออ นี่
พ่อแล้วเพิ่นให้แล้วพ่อแล้วพะนะพี่น้องเอา
เออน่ะเห็นบ่
เป็นแนวทางนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ
อืม